ครับผมสวัสดีพี่น้องยามมื้อแลงครับเอาเจ้าหล่อขึ้นต้นเก่าแล้วพี่น้อง แต่ง่าไม้บ่หลายคือเก่าครับ เพราะว่า เทศบาลเขาจะมาตัดนะครับ ที่แรกว่าเป็นเจ้าของบ้าน <laughs> เพิ่นเขียดบ่ว่ามาต่อนกซะเนาะบ่แม่นครับเทศบาลตัด เอาขึ้นบ่พอ2 นาทีพี่น้อง ขันย้อนแล้วครับผมสำหรับเจ้าหล่อมึงได้ว่าสิหมานบ่ครับ มีมาเถียงเราพี่น้องครับผม พี่ครับต้องมาเถียงครับ เบิ่งนะครับว่าสิเขาบ่พี่น้อง ไปจับอยู่พุ่นแล้วครับไกลๆแล้วพี่น้องไกลๆแล้ว เขามาไกลแล้วพี่น้องเขามาคู่หนึงครับ ใส่ต้นขามต้นเก่าแล้วครับแต่ว่างาบ่หลายคือเก่าเพราะว่าเทศบาลเขามาตัดครับ โอ้ที่แรกว่ามันเจ้าของเฮียนเพิ่นเขียดว่ามาตัดตอนกเฮียนเพิ่นซั่นเนาะบ่แม่นครับ แท้ๆมันเทศบาลตัด ได้ขอเพิ่นอยู่ครับผม เจ้าของบ้านเพิ่นบ่ว่านะครับ มันได้ว่าสิมัน ข้อนี้สิมันต้นสามโตบ่ครับผม เจ้าหล่อครับผมมื้อนี้เจ้าหล่อ ออกมาคือเก่าแล้วครับ โอ้มาเป็นครูพี่น้อง ยันบ่คืออยู่ดอก จะเลยเสียงหน่อยพี่น้องมึงเด้อครับมาเถียงแล้วครับผม ไล่ตัวแม่หนีแล้ว มึงเด้อครับว่าสิหมานบ่ตอนนี้เจ้าหล่อกำลังเหียกครับ นี่ครับไปเราตีห้องกันแล้วพี่น้อง ไปหลังคาแล้วครับผม มันถ้าตีห้องแล้วสิลงบ่บ่ลงครับกลับมาหม่องเก่า เหยียบให้แน่แม่ครับ ไปไกลกว่าเก่าแล้วครับ เต้นไปเต้นมาแล้ว โอ้ย เต้นไปใส่เพนียดได้แม่ เจ้าหล่อกำลังเฮียกพี่น้อง โอ้ เหนียวแฮงครับมื้อนี้เหนียวแฮง ทุกรอบนี่บ่เหนียวปานนี้ครับ รอบนี้นี่เต้นไปเต้นมาอยู่ เข้าใกล้นกต่อเลยครับ เจ้าหล่ออยู่พุ่มๆ นี่พี่น้อง นี่นะครับนี่